มูลกรรมฐาน กุลบุตรผู้ปัจชาอุปสมบทเข้ามาในพระพุทธศาสนานี้แล้วใครเล่าไม่เคยเรียนกรรมฐานมาบอกได้ทีเดียวว่าไม่เคยมี อุปัชฌาย์ทุกรูปเมื่อบวชกุลบุตรจะไม่สอนกรรมฐานก่อนแล้วจึงให้ผ้าภายหลังไม่มีถ้าอุปัชฌาย์รูปใดไม่สอนกรรมฐานก่อนอุปัชฌาย์นั้นดำรงความเป็นอุปัชฌายะต่อไปไม่ได้ ฉะนั้นกุลบุตรผู้บวชมาแล้วจึงได้ชื่อว่าเรียนกรรมฐานมาแล้วไม่ต้องสงสัยว่าไม่ได้เรียน พระอุปัชฌายะสอนกรรมฐานห้าคือเกศาผมโลมาขนนขาเล็บทันตาฟันตะโจหนังในกรรมฐานทั้งห้านี้มีหนังเป็นที่สุด ทำไมจึงสอนถึงหนังเท่านั้นเพราะเหตุว่าหนังมันเป็นอาการใหญ่ คนเราทุกคนต้องมีหนังหุ้มห่อถ้าไม่มีหนังผมขนเล็บฟันก็อยู่ไม่ได้ ต้องหลุดหล่นทำลายไปเนื้อกระดูกเอ็นและอาการทั้งหมดในร่างกายนี้ก็จะอยู่ไม่ได้ต้องแตกต้องทำลายไป คนเราจะหลงรูปก็มาหลงหนังหมายความว่าสวยๆงามๆเกิดความรักใคร่แล้วก็ปรารถนาเพราะมาหมายอยู่ที่หนังเมื่อเห็นแล้วก็สำคัญเอาผิวพรรณของมันคือผิวดำขาวแดงดำแดงขาวแดงผิวอะไรต่ออะไรก็เพราะหมายสีหนัง ถ้าไม่มีหนังแล้วใครเล่าจะหมายว่าสวยงามใครเล่าจะรักจะชอบจะปรารถนามีแต่จะเกลียดหน่ายไม่ปรารถนา ถ้าหนังไม่หุ้มห่ออยู่แล้วเนื้อเอ็นและอาการอื่นๆก็จะอยู่ไม่ได้ ทั้งจะประกอบกิจการอะไรก็ไม่ได้จึงว่าหนังเป็นของสำคัญนักจะเป็นอยู่ดีได้ก็เพราะหนัง จะเกิดความหลงสวยหลงงามก็เพราะมีหนังฉะนั้นพระอุปัชฌายะท่านจึงสอนถึงแต่หนังเป็นที่สุด ถ้าเรามาตั้งใจพิจารณาเจนให้เห็นความเปื่อยเน่าเกิดอสุภนิมิตปรากฏแน่แก่ใจแล้ว ย่อมจะเห็นอนิจจสัจธรรมทุกขสัจธรรมอนัตตาสัจธรรม จึงจะแก้ความหลงสวยหลงงามอันมั่นหมายอยู่ที่หนังย่อมไม่สำคัญหมายและไม่ชอบใจไม่ปรารถนาเอาเพราะเห็นตามความเป็นจริง เมื่อใดเชื่อคำสอนของพระอุปัชฌายะไม่ประมาทแล้วจึงจะได้เห็นสัจธรรมถ้าไม่เชื่อคำสอนของพระอุปัชฌายะย่อมแก้ความหลงของตนไม่ได้ย่อมตกอยู่ในบ่วงตกอยู่ในวัฏจักร เพราะฉะนั้นคำสอนที่อุปัชฌายะได้สอนแล้วแก่นักบวชนั้นเป็นคำสอนที่จริงที่ดีแล้วเราไม่ต้องไปหาที่อื่นอีกถ้ายังสงสัยยังไปหาทางอื่นอีกชื่อว่ายังหลงยังงมงาย ถ้าไม่หลงจะไปหาทำไม คนไม่หลงก็ไม่มีการหาคนที่หลงจึงมีการหาหาเท่าไรยิ่งหลงไปไกลเท่านั้นใครเป็นผู้ไม่หามาพิจารณาอยู่ในของที่มีอยู่นี้ก็จะเห็นแจ้งซึ่งพุทธธรรมทิฏฐิธรรม อันเกษมจากโยคาสวะทั้งหลาย ความในข้อนี้ไม่ใช่มติของพระอุปัชฌายะทั้งหลายคิดได้แล้วสอนกุลบุตรตามมติของใครของมันเนื่องด้วยพุทธพจน์แห่งพระพุทธเจ้าได้ทรงบัญญัติไว้ให้อุปัชฌายะเป็นผู้สอนกุลบุตรผู้บวชใหม่ให้กรรมฐานประจำตนถ้ามิฉะนั้นก็ไม่สมกับการออกบวช ที่ได้สละบ้านเรือนครอบครัวออกมาบำเพ็ญเนกขมธรรมหวังโมกขธรรมการบวชก็เท่ากับการทำเล่น พระองค์ได้ทรงบัญญัติมาแล้ว พระอุปัชฌายะทั้งหลายจึงดำรงประเพณีนี้สืบมาตราบเท่าทุกวันนี้ พระอุปัชฌายะสอนไม่ผิดสอนจริงแท้ๆแต่เป็นกุลบุตรผู้รับเอาคำสอนไม่ตั้งใจมัวประมาทลุ่มหลงเองฉะนั้นในความเรื่องนี้วิญญูชนจึงได้รับรองทีเดียวว่าเป็นวิสุทธิมรรคเที่ยงแท้ จากพระธรรมเทศนาของหลวงปู่มั่นปุริทัตโต อบรมภิกษุสามเณรณวัดบ้านหนองผือนาในระหว่างปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดถึงสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสองบันทึกโดยพระภิกษุทองคำยาโนภาโสและพระอาจารย์วันอุตตโม